NVIDIA สร้างประวัติศาสตร์บริษัทแรกของโลกที่มีมูลค่า ห้า ล้านล้านดอลลาร์ สัปดาห์นี้ตลาดหุ้นสหรัฐร้อนแรงสุดๆ มีเหตุการณ์สำคัญและการทำลายสถิติเกิดขึ้นมากมาย เฉพาะในวันที่ ยี่สิบแปด ตุลาคมวันเดียวก็นับไม่หวาดไม่ไหว เรียกได้ว่า หนึ่ง วันพันเหตุการณ์ของจริง หุ้น Apple ปรับตัวขึ้น ส่งให้ Apple เป็นบริษัทที่ สาม ของโลกที่มีมูลค่าตามราคาตลาดถึง สี่ ล้านล้านดอลลาร์สหรัฐ แต่แตะ สี่ ล้านล้านดอลลาร์อยู่เพียงชั่วครู่เดียว ก็ลดลงมาอยู่ที่ สามจุดเก้าเก้า ล้านดอลลาร์สหรัฐ ในขณะที่ Microsoft บรรลุข้อตกลง รับส่วนแบ่งหุ้น ยี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ของ OpenAI เป็นการตอบแทนเงินลงทุน ซึ่ง Microsoft เป็นนักลงทุนรายใหญ่สุด ที่ร่วมลงทุนในการพัฒนา ChatGPT มาหลายปี ส่งผลให้ราคาหุ้นของ Microsoft พุ่งขึ้น และ Microsoft แซง Apple กลับขึ้นมาเป็นบริษัทที่มีมูลค่าตามราคาตลาด สูงเป็นอันดับ สอง ของโลก แต่ไฮไลท์ที่สุดของที่สุดอยู่ที่ NVIDIA บริษัทผู้ออกแบบชิป เอ ไอ ซึ่งเป็นบริษัทหมายเลขหนึ่งของโลกอยู่ในเวลานี้กำลังสร้างสถิติใหม่เป็นบริษัทแรกของโลก ที่มีมูลค่าตามราคาตลาด ห้า ล้านล้านดอลลาร์สหรัฐ NVIDIA ใช้เวลาเพียง สอง ปีกว่าๆ เดินทางจากมูลค่าตามราคาตลาด หนึ่ง ล้านล้านดอลลาร์สหรัฐ ณ วันที่ หก มิถุนายน สองพันยี่สิบสาม สู่มูลค่า ห้า ล้านล้านดอลลาร์สหรัฐ ซึ่งถ้าไม่มีอะไรผิดคาดน่าจะทำได้อย่างเป็นทางการภายในวันที่ ยี่สิบเก้า ตุลาคมนี้ หลังจากขยับเข้าใกล้เต็มที่ โดยมีมูลค่าอยู่ที่ประมาณ สี่จุดแปดเก้า ล้านล้านดอลลาร์สหรัฐ ณ เวลาปิดตลาดวันที่ ยี่สิบแปด ตุลาคม และราคาหุ้นยังปรับตัวเพิ่มขึ้นในการซื้อขายหลังปิดตลาด ส่งให้มูลค่าแตะ ห้า ล้านล้านดอลลาร์แล้วอย่างไม่เป็นทางการ NVIDIA เผย Big Deal ดันหุ้นพุ่งมูลค่าแตะ ห้า ล้านล้าน NVIDIA จัดงาน จี ที ซี สองพันยี่สิบห้า ในวันที่ ยี่สิบแปด ตุลาคม ซึ่ง Jensen Huang ซี อี โอ NVIDIA เปิดตัวโปรเจกต์และประกาศดีลสำคัญสำคัญหลายรายการ ยกตัวอย่างเช่น หนึ่ง เปิดตัวสถาปัตยกรรมไร้สาย เอ ไอ Native ตัวแรกของสหรัฐอเมริกาสำหรับ ซิกซ์ จี เอ ไอ อาร์ เอ็น Stack โดยร่วมมือกับพันธมิตรสำคัญเช่น Booz Allen Cisco Mitre โอ ดี ซี และ T-Mobile เพื่อนำ เอ ไอ ไปสู่เครือข่ายไร้สายตั้งแต่ต้น สอง ประกาศลงทุน หนึ่งพัน ล้านดอลลาร์สหรัฐในโนเกีย โดยซื้อหุ้นในราคา หกจุดศูนย์หนึ่ง ดอลลาร์สหรัฐต่อหุ้น มีเป้าหมายเพื่อสร้างพันธมิตรเชิงยุทธศาสตร์ เพื่อบุกเบิกแพลตฟอร์ม เอ ไอ Native ซิกซ์ จี เอ ไอ อาร์ เอ็น Stack โดยจะรวมแพลตฟอร์ม NVIDIA Aerial เอ อาร์ เอ็น Computer Pro กับผลิตภัณฑ์ อาร์ เอ เอ็น Radio Access Network ของ Nokia เพื่อนำ เอ ไอ เข้าไปในโครงสร้างพื้นฐานโทรคมนาคมโดยตรง สาม ประกาศความร่วมมือกับ Oracle ในการสร้างซูเปอร์คอมพิวเตอร์ เอ ไอ ที่ใหญ่ที่สุด ให้แก่กระทรวงพลังงานสหรัฐ ในชื่อ Solstice สี่ ประกาศความร่วมมือกับ Uber เพื่อขยายเครือข่ายแท็กซี่ไร้คนขับระดับ แอล โฟร์ โดยตั้งเป้า หนึ่งแสน คัน เริ่มต้นปี สองพัน ยี่สิบเจ็ด ห้า. เปิดตัว NVIDIA NVQLink ซึ่งเป็นสถาปัตยกรรมแบบเปิดสำหรับเชื่อมต่อ จี พี ยู การประมวลผลแบบดั้งเดิม กับโปรเซสเซอร์ควอนตัมเพื่อสร้างระบบประมวลผลควอนตัมแบบลูกผสม Hybrid Quantum Classical Supercomputer หก. ประกาศแผนงานในการสร้างโรงงาน เอ ไอ ทั่วสหรัฐ รวมถึงพิมพ์เขียว Omniverse ดี เอส เอ็กซ์ สำหรับการสร้างและดำเนินโครงสร้างพื้นฐาน เอ ไอ ขนาดใหญ่ เจ็ด. ประกาศความร่วมมือกับผู้นำด้านการผลิตและหุ่นยนต์ รวมทั้ง Foxconn เพื่อใช้เทคโนโลยี NVIDIA Omniverse และ เอ ไอ Physical ในการออกแบบและจำลองโรงงานหุ่นยนต์ และหุ่นยนต์ทำงานร่วมกันอัตโนมัติ ซึ่งการประกาศดีลเหล่านี้ส่งให้หุ้นของ NVIDIA พุ่งขึ้นปิดบวกเกือบ ห้าเปอร์เซ็นต์และยังปรับตัวเพิ่มขึ้นในการซื้อขายหลังปิดตลาด ทำไม NVIDIA เลือกโนเกีย ในบรรดาดีลต่างๆ ที่ NVIDIA ประกาศออกมา ดีลที่สร้างความฮือฮามากที่สุดคือดีลลงทุน หนึ่งพัน ล้านดอลลาร์สหรัฐ ในบริษัทโนเกีย โดยโนเกียจะออกหุ้นให้ NVIDIA จำนวน หนึ่งร้อยหกสิบหก ล้านหุ้น คิดเป็นสัดส่วน สามสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ของหุ้นทั้งหมด ทันทีที่ NVIDIA ประกาศดีลนี้ หุ้นของโนเกียก็พุ่งขึ้นมากกว่า ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ภายใต้ข้อตกลงนี้ โนเกียจะใช้ชิปของ NVIDIA เพื่อขยายการพัฒนาซอฟต์แวร์สำหรับเครือข่าย ไฟว์จี และ ซิกซ์จี ของโนเกีย ส่วน NVIDIA จะพิจารณาการใช้เทคโนโลยีศูนย์กลางข้อมูลของโนเกียในโครงสร้างพื้นฐาน เอ ไอ ของตนเอง และทั้งสองจะร่วมมือกันพัฒนาเทคโนโลยีเครือข่ายสำหรับ เอ ไอ โนเกียเคยที่รู้จักกันในฐานะผู้ผลิตโทรศัพท์มือถือที่พ่ายแพ้ต่อสมาร์ทโฟน และคำถามที่น่าสนใจก็คือ ตอนนี้โนเกียมีอะไรเจ๋งที่ทำให้ NVIDIA ที่เป็นเบอร์หนึ่งของโลกเลือกลงทุนในบริษัทนี้ คำตอบก็คือโนเกียในปัจจุบันต่างจากโนเกียที่รู้จักกันในอดีต หลังจากพ่ายแพ้กับบริษัทโทรศัพท์มือถือ โนเกียหลับใหลไปหลายปี ก่อนกลับมากับการโฟกัสธุรกิจบริการเครือข่าย และเป็นซัพพลายเออร์จัดหาอุปกรณ์สื่อสารครบวงจร ให้กับผู้บริการโทรคมนาคมเป็นหลัก ต่อมาโนเกียได้รุกเข้าสู่ธุรกิจศูนย์กลางข้อมูล ซึ่งเป็นธุรกิจที่กำลังเติบโต เนื่องจากการเติบโตของ เอ ไอ ผลักดัน demand ด้านการประมวลผล และโนเกียได้ซื้อกิจการบริษัท Infinera Corp เป็นมูลค่า สองพันสามร้อย ล้านดอลลาร์สหรัฐในต้นปีนี้ เพื่อขยายธุรกิจไปสู่ผลิตภัณฑ์เครือข่ายสำหรับศูนย์กลางข้อมูล เอ ไอ ซึ่งการเข้าสู่ธุรกิจศูนย์กลางข้อมูล เป็น movement สำคัญที่ช่วยให้โนเกียทำกำไรได้สูงกว่าประมาณการของนักลงทุนในไตรมาสที่ สาม ที่ผ่านมา สรุปว่าในปัจจุบันโนเกียคือโนเกียยุคใหม่ที่มีจุดแข็งคือ เป็นผู้นำด้านโครงสร้างพื้นฐานเครือข่าย เป็นหนึ่งในผู้นำเทคโนโลยี ไฟว์จี ซึ่งเทคโนโลยีและสิทธิบัตร ไฟว์จี ของโนเกียเป็นแหล่งรายได้ที่ให้อัตรากำไรสูง และปัจจุบันกำลังเป็นผู้นำการพัฒนาเทคโนโลยี ไฟว์จี ด้วย
การเดินทางที่เหลือเชื่อและวิสัยทัศน์ในอนาคต NVIDIA ได้เดินทางมาไกลอย่างเหลือเชื่อ จากการสร้างฉากนักสู้เสมือนจริงฉากแรก ไปจนถึงการเป็นผู้นำด้านเทคโนโลยีคอมพิวเตอร์ในปัจจุบัน การเดินทางนี้เป็นผลมาจากความทุ่มเทของพนักงาน NVIDIA ทุกคน เราจะมาสำรวจความก้าวหน้าครั้งสำคัญในหลากหลายอุตสาหกรรม ได้แก่ เอ ไอ หกจี การประมวลผลควอนตัม หุ่นยนต์ คอมพิวเตอร์ระดับองค์กร และโรงงาน หนึ่ง. หกจี และการฟื้นคืนความเป็นผู้นำด้านโทรคมนาคมของอเมริกา อุตสาหกรรมโทรคมนาคมมูลค่า สาม ล้านดอลลาร์ เป็นกระดูกสันหลังของเศรษฐกิจ ความมั่นคงของชาติ และอุตสาหกรรมของเรา แต่ในปัจจุบันเทคโนโลยีไร้สายส่วนใหญ่พึ่งพาเทคโนโลยีจากต่างประเทศ NVIDIA เชื่อว่านี่ต้องเปลี่ยนแปลง และการเปลี่ยนผ่านแพลตฟอร์มคอมพิวเตอร์ครั้งใหญ่นี้ คือโอกาสที่จะนำอเมริกาเข้าเกมอีกครั้ง NVIDIA Arc และความร่วมมือกับโนเกีย NVIDIA ขอประกาศผลิตภัณฑ์ใหม่ ชื่อ NVIDIA Arc ซึ่งเป็นคอมพิวเตอร์เครือข่ายวิทยุ หรือ Radio Access Network ที่ใช้เทคโนโลยี Blackwell GPU และการเชื่อมต่อ XMailunik โดย NVIDIA Arc จะรัน Library CUDA X ที่เรียกว่า Ariel ซึ่งเป็นระบบสื่อสารไร้สายที่สามารถตั้งโปรแกรมได้ และทำการประมวลผล เอ ไอ ได้พร้อมกัน พันธมิตรเชิงสุทธะโนเกีย ผู้ผลิตโทรคมนาคมอันดับ สอง ของโลก จะร่วมมือกับ NVIDIA เพื่อนำ NVIDIA Arc มาใช้เป็นสถานีฐานในอนาคต และยังเข้ากันได้กับสถานีฐาน At-Scale ของโนเกียในปัจจุบัน ซึ่งหมายถึงว่าเทคโนโลยีใหม่นี้จะสามารถอัปเกรดสถานีฐานหลายล้านแห่งทั่วโลก ให้รองรับ หกจี และ เอ ไอ ได้ เอ ไอ for RAN กับ เอ ไอ in RAN เอ ไอ for RAN เอ ไอ จะถูกใช้เพื่อปรับปรุงประสิทธิภาพการสื่อสารทางวิทยุทำให้มีประสิทธิภาพมากขึ้นด้วยการเรียนรู้แบบเสริมแรง และการปรับลำบีมแบบเรียลไทม์ซึ่งจะช่วยลดการใช้พลังงานโลกได้ถึง หนึ่งจุดห้าถึงสองเปอร์เซ็นต์ เอ ไอ in RAN นี่คือโอกาสใหม่ในการสร้าง Cloud Computing แบบ Edge สำหรับเครือข่ายโทรคมนาคมไร้สาย คล้ายกับที่ เอ ดับเบิลยู เอส สร้าง Cloud Computing บนอินเทอร์เน็ต Cloud ใหม่นี้จะเป็น Industrial Robotic Edge Cloud ที่สามารถนำ เอ ไอ ไปยัง Edge ได้ทันที โดยใช้สถานีฐานที่มีอยู่ทั่วโลก สอง. การประมวลผลควอนตัม อนาคตของการจำลองธรรมชาติ ย้อนกลับไปในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบเอ็ด ริชาร์ดไฟแมนได้จินตนาการถึงคอมพิวเตอร์รูปแบบใหม่ ที่สามารถจำลองธรรมชาติได้โดยตรง นั่นคือคอมพิวเตอร์ควอนตัม กว่า สี่สิบ ปีต่อมา เราได้เห็นความก้าวหน้าครั้งสำคัญในการสร้าง Logical Qubit ที่เสถียรและแก้ไขข้อผิดพลาดได้ ความท้าทายของ Qubit Qubit มีความเปราะบางและไวต่อสัญญาณรบกวนอย่างมาก การแก้ปัญหาที่มีความหมายต้องใช้การดำเนินการหลายพันล้านครั้ง ซึ่งเกินกว่าขีดความสามารถของคอมพิวเตอร์คลาสสิก NVQLink เชื่อมต่อ คิว พี ยู และ จี พี ยู NVIDIA ได้สร้างสถาปัตยกรรมเชื่อมต่อใหม่ ที่เรียกว่า NVQLink ซึ่งเชื่อมต่อโปรเซสเซอร์ควอนตัมหรือ คิว พี ยู เข้ากับ NVIDIA GPU โดยตรง เพื่อแก้ไขข้อผิดพลาดควอนตัมทำการสอบเทียบและควบคุมคอมพิวเตอร์ควอนตัม รวมทั้งการจำลองแบบไฮบริดด้วย CUDA-Q แพลตฟอร์มเปิดสำหรับการประมวลผลควอนตัม จี พี ยู NVQLink ทำงานร่วมกับแพลตฟอร์มเปิดที่ชื่อว่า CUDA-Q เพื่อให้นักวิจัยสามารถเตรียมอุปกรณ์ควอนตัมและซูเปอร์คอมพิวเตอร์ เอ ไอ เพื่อรันแอปพลิเคชันควอนตัม จี พี ยู ได้
การสนับสนุนจากอุตสาหกรรม มีบริษัทคอมพิวเตอร์ควอนตัม สิบเจ็ด บริษัท และห้องปฏิบัติการ DOE แปด แห่ง ที่สนับสนุน NVQLink เพื่อรวมการประมวลผลควอนตัมเข้ากับอนาคตของวิทยาศาสตร์ซูเปอร์คอมพิวเตอร์ AI ใหม่ของ DOE กระทรวงพลังงานหรือ DOE กำลังร่วมมือกับ NVIDIA เพื่อสร้างซูเปอร์คอมพิวเตอร์ AI ใหม่ให้ เจ็ด รุ่น เพื่อพัฒนาวิทยาศาสตร์ของชาติ โดยเลขาคริสไรท์ได้ให้เครดิตในการนำพลังและความแรงบันดาลใจมาสู่ DOE เพื่อให้อเมริกากลับมาเป็นผู้นำด้านวิทยาศาสตร์อีกครั้ง สาม AI มากกว่าแชทบอท เป็นการปฏิวัติ stack คอมพิวเตอร์และเศรษฐกิจ AI คือการปฏิวัติ stack คอมพิวเตอร์ทั้งหมด จากการเขียนโค้ดซอฟต์แวร์ด้วยมือ ไปจนถึงการฝึกอบรมการเรียนรู้ของ machine ที่ทำงานบน GPU พลังงานเป็นสิ่งสำคัญ ริเริ่มพลังงานของประธานาธิบดีทรัมป์มีความสำคัญอย่างยิ่งต่อการเติบโตและความก้าวหน้าของอุตสาหกรรมนี้ จากตัวเลขเป็นโทเค็น GPU เชื่อมต่อกันในโครงสร้างพื้นฐานศูนย์กลางข้อมูลขนาดใหญ่ เพื่อสร้าง Token Language ซึ่งเป็นหน่วยการประมวลผลของ AI โทเค็นเป็นอะไรก็ได้ ไม่ว่าจะเป็นคำพูด รูปภาพ วิดีโอ โครงสร้างสามมิติ สารเคมี โปรตีน ยีน หรือเซลล์ ความหมายและการสร้างสรรค์ เมื่อ AI เรียนรู้ความหมายของโทเค็นเหล่านี้ มันก็สามารถแปล ตอบสนอง และสร้างสรรค์ได้ เช่นเดียวกับที่ ChatGPT ทำ โมเดล AI ที่หลากหลาย แม้ว่า Transformer จะเป็นโมเดลที่ทรงพลัง แต่ก็ไม่มีโมเดลสากลเพียงโมเดลเดียว มีโมเดล AI หลายประเภทที่ได้รับการพัฒนามาตลอดหลายปี เพื่อวัตถุประสงค์ที่แตกต่างกัน เช่น ซี เอ็น เอ็น สำหรับการรับรู้เชิงพื้นที่ และโมเดลสำหรับจดจำลำดับข้อมูลยาวนาน AI ไม่ใช่เครื่องมือแต่เป็นคนงาน ความแตกต่างที่สำคัญคือ AI ไม่ใช่เครื่องมือเหมือน Excel หรือ Word แต่เป็นคนงานที่สามารถใช้เครื่องมือได้ ตัวอย่างเช่น Cursor คือ AI ที่ใช้ วี เอส Code เพื่อช่วย Engineer Software สร้างโค้ด ซึ่งช่วยเพิ่มประสิทธิภาพการทำงานได้เป็นอย่างมาก ขยายเศรษฐกิจด้วย AI AI จะเข้าถึงส่วนต่างๆของเศรษฐกิจโลกมูลค่า หนึ่งร้อย ล้านดอลลาร์ที่ไม่เคยถูกแตะต้องมาก่อน ทำให้มีประสิทธิภาพมากขึ้น เติบโตเร็วขึ้น และใหญ่ขึ้น และด้วยการขาดแคลนแรงงาน AI จะช่วยเพิ่มแรงงานและขับเคลื่อนการเติบโต
Dong the Explorer ช่องที่จะพาคุณไปสำรวจและค้นพบเรื่องราวสำคัญรอบโลก กดติดตาม กดไลค์ กดกระดิ่ง และแชร์